สวยๆ แซ่บๆ เลยจ้าพี่จ๋า <laughs> น้องนัดด้วยแล้วก็รถด้วย
น้องนัดบอก
<laughs> นะ MG3 โฉมใหม่ล่าสุดครับพี่น้อง
ครับผม
นะออกรถเพียงแค่
0 บาท
โปรโมชั่นแห้งๆครับผ่อนเดือกเพียงแค่
2,900 บาท
ผ่อน 2,900 MG โฉมใหม่
จ้า จ้า
เลขไมล์ 40,000 โล
ปาติเธอ
รถบ้าน
บางเดิม
สีไม่เคยทำน็อตไม่ขยับ
แถม two-tone อีกต่างหาก
<laughs> โคตรสวยเลยครับพี่น้องครับมาสวัสดีครับไอเสมรถซิ่งคนหล่อคนเดิมคนดีครับผม
โคตรสวย สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องนัทสึโมโนกาตาริจังจ้า
<laughs> มาโปรโมชั่นแห้งๆรถเหลืองอุยหุยเลย
ป่ะ
สีมันจี๊ดจ้าดเลย
เหลืองอองตอง
<laughs> จี๊ดจ้าดอย่างกับแดดนะตอนนี้เลยอ่ะพ่อรถรุ่นยังครับ
แต่หรือแดด
<laughs> แดด
อ๋อแดด
โอ้
ได้ยินผิด
แดด
ได้ยินผิด ไม่ได้แกล้ง
ได้ยินไหมเลยแดด
แต่ แดดประเทศไทยพี่น้องโอ้ย
อ้าวพ่อรุ่นยังครับน้องนัส
MG3 1.5D ปี 2018 ทูโทนเด้อ
นามา MG3 พี่น้องสวมไม้ล่าสุดเลยมาเดี๋ยวเบิ้งสภาพรอบคันกันเลขไม้
จ้า
40,000 โลรถบ้าน
โอ้โห
และที่สำคัญออกรถเพียงแค่0 บาท
ปาด
ฟรีดาวน์นั่นเอง
ปกติเราไม่ขายนะ MG นะ
<laughs>
เราลองผันตัวเองมาขายไง
ใช่ปกติ ไม่ขาย MG พอศูนย์ฮะขายโตโยต้าขายอิซูอะไรบ้างนี่พอศูนย์
ขายยัง ขายยัง
MG เปิดก็ขาย
ขาย อันไหนขายใหญ่ขายดีขายเบิร์ด
FC ฟังหน่อยงงอย่างไรงง
เอายังกัน
คันเป็นมือสอง ขายหมดครับพี่น้อง
จ้า
เนี่ยมือสองก็ขายนะ
แมน เอามาขายได้
ตอนนี้กำลังหาหมงลงอยู่เนี่ยมือสอง มีเปิดรับซื้อป่ะ
เราแถมราคาโคตรถูกเลยนะ
เอาของแต่งสเกิร์ตรอบคัน
จ้า
ล้อเดิมๆบ่ให้ดอกครับพี่น้อง
บ่ให้เดี๋ยวเปลี่ยนล้อแม็กให้นะคะ
มาไกลเสียงกับน้องนะไม่ใช่ผิดหวังอะไรอย่างไรครับพี่น้อง
ครับผม
ล้อแม็กสามารถเลือกล้อได้ไม่ว่าจะเป็นที่
จ้า
E37
ฟรี
RPF1
ฟรี
C8
ฟรี
RE30
ฟรีจ้า
ได้เสียเงินจากบาทบ่น้องนะเสือ
บ่เคยได้ให้เสียดอก
ดาว0 บาท MG ผ่อน
โอ้ โห
2,900 ไม่ 40,000 โล มา
หัวโขกเลยโรเตียครับ
อ่ะคือสตาร์ทมาติดปะโอ้มันต้องเหยียบเบรกด้วยนะ
เราต้องทำความเข้าใจใหม่เพราะว่าเราไม่เคยขาย MG
ไม่ 47,000 โลพี่น้องนะโอ้ยไม่แห้ง
จ้า ไม่คลิปเลย
กิ๊บๆเลยรถบ้าน
หอมด้วยนะ
หอมกิ๊บเลย
คลิปเลย
40,000 โล
ครับผม
นะพวงมาลัย multifunction
โอ้โห
แอร์เย็นเจี๊ยบกระจกไฟฟ้ากระจกข้างไฟฟ้า central lock ครับน็อตบ่มีถอดจักกระโตเลย อาร์คเดิม
สีเหลืองอ่อยหอยเลยนะ
เหลืองอุ้ยหุย
อุ้ยหุย อุ้ยหุยแปลว่าอะไร
<laughs> ภาษา อมล้อมอ่ะอมล้อมอ่ะ
แล้วอ่อมลอมแปลว่า รู้จักแต่อ่องตอง
เวลาออมพวกอย่างเงี้ย
อ๋อ เอออำลำวะ อำลำ
ลำลำอำลำเอ้ยอำลำมันคืออวบๆนิดหน่อยนึง
เอาละโอเคอันนี้ก็
คือจังน้องนัดเนี่ยเขาเรียกว่าอำลำ
อ๋อโอเค เดิมๆนะ อยู่ครบทุกเม็ดเลย ขวดไม้เลยอ่ะ
โอ้ยสีสันสวยงาม MG3 โฉมใหม่ล่าสุดนะเหมาะสำหรับผู้หญิงน่ารักน่ารักครับพี่น้องนะที่จะมานะเป็นแฟนไอเสียมไอเสียมซี่ให้เลย
เกี่ยวอย่างก็เป็นแฟนเลยสิ
ไอเสียมจะซื้อให้เลย
มันเกี่ยวกันอยู่บ่
บอคันไอเป็นผู้ใส่ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่
จ้า
คันมีเมียมีผู้สาวไอเสียมซื้อให้แล้ว
ไปซื้อให้เมียโอ้โห
ซื้อให้แล้ว
ว้าวขนาดนี้ ต้องเข้าแล้วล่ะ
แล้วออกว่าแค่0 บาทแล้วผ่อน 2,900
ราคาก็โคตรถูกเลย
หาไหนได้ครับ
จ้ะ
มันอย่างว่าสมัยใหม่
จักแล้ว
โอ้มันอยู่ในก้อนนี่มันคู่มูมันแรงจากอะไรมันสมัยใหม่เนาะ
ฟังก์ชันมันหลายกว่าหมู่ จักว่าแนวใดเป็นแนวใดพี่น้อง
นะอันนี้ยางหัวเด้อเดี๋ยวไอ้เสียมเปลี่ยนแม็กไข่บ่ยากครับพี่น้อง
ครับผมโคตรใหม่เลยนะ
โอ้โหแล้ว two-tone นะหลังคาขาวนะ
ทูโทน จ้ะ
หลังคาขาวสปอยเลอร์ดำ
ข่อยบ่ปิดเด้อปิดบ่ถึง
นะ หลังคาขาวสปอยเลอร์ดำตัดด้วยลิ้นแดง
โอ้โห
สีเหลืองชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสเกิร์ตลิ้นดำแดงอีก
จ้ะ ว่าแม่นรถการ์ตูน นึกว่าบับเบิ้ลบีไม่ใช่บับเบิ้ลบีนะ
นึกว่าบิกาจู
เออ อันนี้ไม่ใช่บับเบิ้ลบีนะอันนี้มัน MG นะ
เดิมเลยครับพี่น้องรับประกันเป็นรถบ้านครับรถที่นำเข้ามาขายครับไอเสียมการันตีให้เลยว่าเป็นรถบ้านครับ
จ้ะ
นะรับประกันหลังการขาย1 ปีเต็มหรือ 10,000 กิโลแล้วพอพี่น้องใส่รถรุ่นนี้อยู่ที่ว่าเห็นออกข่าวที่ว่ามีปัญหาเรื่องเกียร์มีปัญหาเรื่องเครื่องเด้อคันนี้ไอเสียมการันตีเลยว่าเครื่องเกียร์บ่มีปัญหาครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านแท้บ่เคยการซ่อมเกียร์มาบ่เคยการซ่อมเครื่องมานี่ไอเสียมบอกชัดเจนเลยนะ
เปิดมาอะไรอีกแล้ว ทำไมไม่เห็นหยาบกว่ามู
คันนี้เครื่องเกียร์ดีปกติครับพี่น้องนะเพราะว่าบางคนบ่เคยใส่รุ่นนี้ก็สิยานเนาะฟังข่าว
หยาน
นะแต่ว่าตัวนี้ไอเสียมรับประกันให้เลยคันบ่พอใจเดี๋ยวไอเสียมพาขับเข้าศูนย์ให้เลย
จ้ะ
นะเดี๋ยว ท้ายของเหลวที่ศูนย์ MG เลย
ดีไซน์สวยหรูเลยนะ
โอ้โหเป็นไงเครื่อง
เครื่องนิ่งมากเลย
ไม่กิฟนะรถแลน40,000 โล
สติกเกอร์มกอยู่ครบ ไม่เยิ้มไม่ย้อย
น็อตยังไม่ถอดเลยอ่ะถ้ามีการซ่อมเครื่องเกียร์นะน็อตจะต้องถอดนะแต่คันนี้น็อตไม่ถอดสักตัวนะ
จ้ะ ถ้าเคยถอดมาเอาเงินไก่เสียมได้เลย
ไม่มีน็อตไม่มีถอดสักตัวหรอกคันนี้
แล้วประกันเลยนะ
ไม่แห้ง
จ้ะ เครื่องโคตรนิ่งเลย
นิ่ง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 ไม่แห้ง นะ
ไม่แห้ง
ไม่
ไม่ใช่ไม่แห้งนะ ไม่แห้งรถคันนี้แรงแล้วก็ไม่แห้งด้วย
เสียแข้งแล้วมีแห้ง
คนอยู่ไกลๆยังฟังหมูเรื่องแล้ว
MG3 ปี 18 รถบ้านมือเดียวเลขไมล์
ครับผม
40,000 โลครับ
จ้า
นาเปิดราคาขายให้ถึกๆซ้ำนี่พอ
290,000 บาท
โอ้โหโคตรถูกเลย
โคตรถูกเลย
ล้อแม็กเลือกลายได้
จ้า
นาโบยเป็น T37
ฟรี
RPF1 C8
ฟรี ให้ฟรี
RE30
ค่าฟรี
หลังจากนั้นลูกค้าสั่งมาใส่เดี๋ยวใส่ให้ฟรี
ครับผม
นะคันมันไล่แปลกๆเจ้าก็เสียเงินเอง
เอาไปเสียเงินเอาเอง
นะแต่ว่าใส่ให้ฟรีครับพี่น้องแต่ว่าไอ้พวกไลน์แม็กที่โปรโมชั่นก็คือ4ไลน์ให้ฟรี
จ้ะ หอบมาได้เลยนะหอบมาเลยสี่ลายนะบ่แม่นหอบมาแค่หล่อสองหล่อบ่แม่นนะ
เอาละกสิทธิพิเศษครับนะออกรถ0 บาท ปีนี้ตลอดทั้งปีฮอดเดือนมีนาปีหน้าเอาไปผ่อนถือเพียงแค่
5,400 บาทเท่านั้น
โอ้โหดาว0 บาท
จ้ะ
โมเมนต์ผ่อน2,900 2,900ก่อน
เออ อ๋อปีนี้ไหมเนาะอ๋อเอาใหม่เอาใหม่
หลอนแล้ว
ร้อนแล้ว
ออกรถใช้เงินดาวเพียงแค่
0 บาท
ปีนี้ตลอดทั้งปีถึงเดือนมีนาปีหน้า 2565 เอาไปผ่อนถือเพียงแค่
2,900 บาทจ้า
หลังจากนั้นครับเมษา 2565 ลูกค้าจะค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
5,400 บาทเท่านั้น
5,400 บาท
แมน
นะมาและก็สิทธิพิเศษผู้ใดจองผ่านออนไลน์กับไอเสียงกับน้องนัทสือครับ
จ้า
รถก็งามคนขายก็งาม
ป้า
นะ
ด
กระลุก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 ลิกลุกลิกเป็นอกปุกปิ๊กคือกันเลยทั้งคนทั้งรถเลย
อุปุ เหมาะสม เขาได้จับมามัดร่วมกัน
หมออยู่ท่านหนูขับรุ่นนี้หมออยู่
แต่สิในจังหน่อยนะฟังก์ชันมันหลายโพด
แล้วก็สิทธิพิเศษผู้ใดจองผ่านออนไลน์มาเลยครับจองมาเลยค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ฟรีจ้า
ส่งรถฮอดบ้าน
ให้ฟรี
ขายน้ำมันเครื่อง
ฟรีอีกแล้ว
ขายกล่องเครื่อง
ฟรีอีกแล้ว
ขายของเหลวฟิล์มติดรอบคัน
ก็ฟรี ฟรีอีกแล้ว
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ให้ฟรีเด้อ
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart
1 ปีเต็มจ้า
จ่ายค่างวดล่วงหน้าให้เดือนละ
2,500 บาทเดายาวไปเลย5 เดือน
5 เดือน
จ้ะ
พอไหม
ยังไม่พอ
แถมอีกทันทีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า
1,000 บาท
พอไหมน้องนัทซื้อ
ไม่พอ
ออกรถภายในเดือนนี้ลุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรีอีก1 คันจ้า
ฝากช่องทางการติดต่อของเขาเลยครับน้องนัทซื้อ
จ้าฝากส่องทางการติดต่อนะเพราะว่าสิเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube นะคะที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะที่อยากจะซื้อจะจอง MG เหลืองอ่องตองทูโทนแบบนี้นะคะทาง
เรื่อง
Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนเลือกกดเพิ่มเติมเอานะคะแล้วก็เลือกทางเลือกโทรมาแล้วก็ทาง YouTube เหมือนกันจะอยู่ด้านล่างนะคะเลือกทางเลือกโทรมาได้เลยส่วน FC ท่านไหนที่ไปแนะนำให้เพื่อนพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้แฟนมาซื้อก็ได้นะคะเดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาทนะคะ FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆ ไอเสมคนรอน้องนัดคนงามเฮียเสมสอนนัดจังเสียเดี๋ยวแจกเสื้อ FC ไปให้นะคะ1 ตัวจ้า
MG3 โปรโมชั่นแห้งๆออกรถ0 บาท
โอ้โห
นะผ่อน 2,900 พี่น้องรถบ้านไม่40,000 โล โคตรสวยแจ๋ว
แก้ว